ไหว้มหาสักการะบูชา องค์พ่ออุปคุตมหาเถระ ไหว้ในช่วงก่อนสงกรานต์ เพื่อที่จะขอบารมีองค์พ่ออุปคุตในการประทานพร ประทานทิพยาน ประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับเหล่าลูกหลาน ในช่วงสงกรานต์นี้ แล้วก็ปีใหม่เมืองนี้ ก็ขอให้เหล่าลูกหลานเพื่อที่จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคล ในการบูชาองค์พ่ออุปคุตนี้ องค์พ่ออุปคุตท่านก็เป็นพระอรหันต์ ทรงปฏิสัมภิทาญาณ ท่านทรงศีล ทรงธรรม ทรงอภิญญา มีอิทธิฤทธิ์ มีปาฏิหาริย์ต่างๆ ปฏิปทาจริยวัตรของท่านก็งดงาม องค์พ่ออุปคุตก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติถูกต้องในธรรม องค์พ่ออุปคุตเป็นผู้ที่ชนะมารทั้งหลายทั้งปวง มารคืออะไร มารก็คือสิ่งที่ชักจูงให้เราหลงผิด คือเห็นกงจักรเป็นดอกบัว มีความคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ไม่ถูกต้อง พอความคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะปฏิเสธสัมมาทิฏฐิ อันเป็นบุญอันเป็นกุศล มารมี 5 อย่างอะไรบ้าง กิเลสมารก็คือว่าเรามีนิสัยพฤติกรรมที่ไม่ดี ขันธมารก็อย่างเช่น เราจะทำบุญสร้างกุศล ร่างกายไม่เอื้ออำนวยต่อการสร้างเหตุดี อภิสังขารมารคืออะไร ก็คือการนึกคิดปรุงแต่งไปในทางที่ไม่ดี มิจฉาสำคัญผิดในธรรม เทวบุตรมารคืออะไร ก็คือว่าเราหลงเพลิดเพลินกับความสุข ติดกับดักความดี ไม่เดินทางต่อ มัจจุมารคืออะไร มัจจุมารก็คือเป็นการตัดโอกาสที่จะทำดี อย่างเช่นเราจะทำดีไปทำบุญตักบาตร แล้วเราเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจไม่ไปทำบุญตักบาตรละ อันเนี้ยเราก็จะเรียกว่ามัจจุมาร
อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ
แม่งเลือกตีนเราอะ เออ จริงๆ แล้วตีนเราไม่ควรจะ
sampanno
เอาเสื้อลงไปเลยแบบ อ้าว อ้าว อ้าว
anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
ที่วัดมงคลอะ จริงๆ
Opanayiko
paccattaṃ
veditabbo viññūhīti.
Cattāri purisayugāni
puggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ
puññakkhettaṃ lokassāti.
ต่อไปไหว้อุปคุตเนอะ
Namo namat อุปคุต ชยมาลัง สันติโอม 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 Namo namat อุปคุต ชยมาลัง สันติโอม
ต่อไปไหว้บูชาอัญเชิญพระแม่ธรณีเนอะ
โอม สกติ อิทธิพลังธรณีวิหารห้า พลังแห่งความอุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอม เมกะมะอุ โอม สกติ อิทธิพระแม่ธรณี โอม สาติสันติสุข โอม เมตตายังประโยชน์ตนและผู้อื่น โอม สกติ อิทธิพลังธรณีวิหารห้า พลังแห่งความอุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอม เมกะมะอุ โอม สกติ อิทธิพระแม่ธรณี โอม สาติสันติสุข โอม เมตตายังประโยชน์ตนและผู้อื่น โอม สกติ อิทธิพลังธรณีวิหารห้า
พลังแห่งความอุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอม เมกะมะอุ โอม สกติอิทธิพระแม่ธรณี โอม สาติสันติสุข โอม เมตตายังประโยชน์ตนและผู้อื่น โอม สกติอิทธิพลังธรณีวิหารห้า พลังแห่งความอุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอม เมกะมะอุ โอม สกติอิทธิพระแม่ธรณีผู้อื่น
สาธุ
เหล่าลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา พระพุทธองค์ องค์พ่ออุปคุตมหาเถระ พระแม่ธรณีมหาเทวีด้วยจิตศรัทธา บัดนี้ขออัญเชิญบารมี และขออนุญาตในการโปรดเหล่าลูกหลาน ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคล สุขภาพแข็งแรง สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขเทอญ
สาธุ
ถวายประทีป ตั้งได้ ตั้งตรงนี้ก็ได้ ตั้งตรงนั้น
หลังจากเราไหว้บูชาท่านตั้งปณิธานแล้ว เราก็จะมาสรงน้ำท่าน เรามาสรงน้ำสระเกล้าดำหัวองค์พ่ออุปคุตในการเคารพสักการะบูชาท่าน พอถึงสงกรานต์ปีใหม่เมือง เราก็มาสระเกล้ารดน้ำดำหัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน แล้วเราค่อยไปดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ หรืออื่นๆ ก็ว่ากันไป แล้วก็เราสรงน้ำนี้เราก็จะมีการตั้งปณิธานที่จะเจริญรอยตามองค์พ่ออุปคุตในการชนะมารในใจตน แล้วก็เจริญพรหมวิหารสี่ขององค์พ่อพรหมธาดา ก็คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เราก็จะประพฤติปฏิบัติตนด้วยฐานจิต อกเขาอกเรา เอื้อเกื้อกันให้อภัยไม่ถือสา ด้วยจิตหัวใจห้า ก็คือกตัญญู ศรัทธา เชื่อมั่น หนักแน่น มั่นคง ปฏิบัติตนสืบเนื่องต่อกันไปมิได้ขาด อย่างจริงจังจริงใจเด็ดขาด และเราก็จะไม่เบื่อหน่ายต่อการสร้างเหตุดี จะมีปีติในการบำเพ็ญมากขึ้น จะศรัทธามั่นคงมั่นใจในเหตุดีที่เราได้กระทำ ไม่หวั่นไหวไปตามภาวะการแห่งธรรม สร้างเหตุดีย่อมได้รับผลดีแน่นอน
เราก็จะขอบารมีองค์พ่ออุปคุตในการคุ้มครองให้เราพ้นจากการครอบงำของมาร เพื่อให้เรามีความปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงเป็นสิริมงคล และเราก็รู้จักในการแผ่เมตตา แผ่เมตตายังตนเอง แล้วก็แผ่เมตตาให้สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง ทุกๆฝ่ายทุกๆภูมิ ให้รู้จักในการหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล มีจิตมุทิตาต่อกัน เอื้อเกื้อกัน สามัคคีกัน เคารพซึ่งกันและกัน รับอานิสงส์ร่วมกัน นำไปสู่สันติสุข สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขเทอญ นอกจากนี้เราจะต้องรู้จักในการหลีกเลี่ยง การครอบงำของมาร มหามารทั้ง7ตน นะทั้ง7ข้อนี้ก็คือ 1 สำคัญตนผิด หลงตนเอง 2 อหังการ ในการอวดเก่งอวดดี 3 เอาแต่ใจตนเอง
นอน นอนทับ
4 ทิฏฐิหนาทิฏฐิด้าน เป็นคนดื้อรั้น
โดนนอนทับ
5 มิจฉาทิฏฐิมานะ 6 ตัวกูถูกเสมอ 7 ดักดาน เราต้องรู้จักในการ ป้องกันตนเองไม่ให้มหามารทั้ง7เนี่ยมาครอบงำเราได้ มหามาร4ตนแรกก็คือสำคัญตนผิดอหังการ เอาแต่ใจตนแล้วก็ทิฏฐิหนาทิฏฐิด้านเนี่ยจะติดตามเราอยู่เสมอ หากว่าเราประมาทหรือว่าเผลอเลอ เอาอารมณ์ตนเองเป็นใหญ่ เอาอารมณ์ที่มิจฉา แล้วก็อารมณ์ที่ปฏิฆะ ก็เท่ากับว่าเราก็จะเปิดช่องให้กับมหามารทั้ง7ประการเนี่ยมาครอบงำเราได้ ถ้ามหามารตนใดตนหนึ่งครอบงำเราได้ ก็จะพาพวกมหามารทั้งหมดเนี่ยมาครอบงำเราอีก มาเสี้ยมมาสอนมาบงการมาบังคับให้เราทำตามไปในทางที่ผิด ที่มิจฉา บางครั้งเราทำแล้วยังคิดว่าตนเองเก่งกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็บางทีก็คิดว่าตัวเองทำถูกคนอื่นทำผิดนะ ถ้าหากว่าเราปล่อยให้การครอบงำ คือมหามารเนี่ยมาครอบงำเรามาบงการเราอยู่บ่อยๆ มหามารนี้ก็จะมีพลังมากขึ้น มีแรงเพิ่มมากขึ้น มหามารต้นใหญ่ๆก็จะตามมานะ ฉะนั้นให้เราระมัดระวัง สำหรับ มหามาร ตนที่5ที่6ที่7ก็คือมิจฉาทิฏฐิมานะ ตัวกูถูกเสมอแล้วก็ดักดาน เมื่อ3ตัวเนี้ยมารวมกันได้แล้วโอ้ก็จะแก้ยากมากหนักมากถึงขั้นบางทีเนี่ยสร้างเรื่องสร้างราวนะ พอเรารู้ว่าผิดไม่ดี ก็ยังจะทำนะ ใครเตือนใครบอกก็ไม่ยอมฟัง แล้วก็ไม่เชื่อผู้รู้ด้วย คิดว่าตนเองเหตุผลตัวเองถูกเสมอ ไม่ยอมรับความจริง ทำให้ตนเองและคนอื่นเนี่ยเดือดร้อนวุ่นวายไปด้วย ก็จะทำให้ทุกข์มาก ฉะนั้นเราต้องเข้าหาผู้รู้ เข้าหาครูบาอาจารย์ ให้ท่านช่วยตรวจสอบ ชี้แนะแก้ไข และก็ยอมรับความจริง สิ่งหนึ่งนั้นเราต้องมีศรัทธา มีการภาวนาเทพทั้งห้าอยู่เสมอ เราทำอะไรเราต้องจริงจังจริงใจเด็ดขาด ตั้งใจเต็มใจเต็มกำลัง มีหัวใจห้าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อครูบาอาจารย์ มีการพิจารณากรรมห้า พิจารณาวิบากเจ็ดทุกขณะจิต พิจารณากรรมห้าคืออะไร ก็คือ หนึ่ง ทำทำไม สอง ทำไมถึงทำ สาม ผลขณะกระทำ สี่ ผลที่ตามมา ห้า ผลที่แท้จริง นี่คือเราต้องมาพิจารณาการกระทำของเรา เมื่อเราพิจารณาการกระทำของเราแล้ว เราจะทำสิ่งใดเราต้องพิจารณาวิบากเจ็ด ก็คือ หนึ่ง ชอบธรรม สอง สมควร สาม เหมาะสม สี่ สถานที่ ห้า บุคคล หก เหตุการณ์ เจ็ด กาลเวลา ทั้งเจ็ดข้อเนี้ย เวลาเราจะทำอะไรเราต้องรู้จักนำไปพิจารณา พิเคราะห์พิจารณาวินิจฉัย สรุป และผู้ใดเจริญพรหมวิหารสี่ และเจริญพลังธรณีวิหารห้า ยังประโยชน์ตนเองและก็ประโยชน์ผู้อื่น ผู้นั้นก็จะพบแต่สันติสุขนะ และก็สันติสุขอย่างแท้จริง สาธุ สาธุ